รกร้าง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่ที่ต้องบอกว่าเล่นยากนะคืออาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่ากับเน็กเทอร่าแต่ก็เล่นยากเหมือนกัน
ยากมากพื้นที่มันเปิดกว้างมาก
คล้ายๆกับตัวของทะเลทรายบวกกับเพอร์กาทอรี่
ประมาณนั้นแล้วก็มีเรื่องของข้อจำกัด
ครับ
ในไอเทมด้วยนะที่จะไปอยู่ตามบ้านเล็กๆอะไรแบบนี้นะมีโอกาสที่พลิกเกมได้
เต็มลงต้นสาย
เมืองประจำ
แอตแทกของเราลงกลางอันนี้ค่อนข้างจะชัวร์
ใช่
ใช่ไหม
เมืองประจำเมืองประจำ
CGGG อยู่ไหนเอ่ย EXP ลงท้ายสายนะครับ CGGG ลงท้ายสายการบินเหมือนกัน CGGG น่าจะได้ฟาร์มเกาะซ้ายคนเดียวเลยถ้าเป็นแบบนี้
สโนฟอลซ้ายบนกำลังจะยิงกันละ
ครับ เพราะว่ามีจัดอะคาเดมี่ไปตรงนั้นนะครับแล้วก็มีดีมบูด้วยนะในหลายๆทีมที่อาจจะไม่มีลุ้นตั๋ว3ใบนะครับก็ยังต้องขยับอันดับตารางคะแนนเพื่อไปลุ้นเงินรางวัลที่มากขึ้นด้วยนะจ๊ะ
ใช่ตอนนี้วัดที่3เลยสั่นคลอนและใครจะได้ไปด้วยความที่คนดูทุกคนรวมถึงเราสองคนไม่ได้ทราบคะแนนในตอนนี้เลย
ครับ ใช่นี่ผมไม่เดินไปดูเลยนะ
ใช่
คะแนนผมไม่ดูเลยเอาให้แบบสถานการณ์เดียวกับท่านผู้ชมเลย
ถูกต้อง เอาแล้วเนี่ยลุ้นไปพร้อมกันครับจบเกมแล้วเราจะได้รู้กันแล้ว
บริเวณการิสันนะครับ
เนี่ยเราเร่งแต้มเลยครับเทมเทนเมนต์น่าจะคำนวณมาแล้วล่ะ ว่าจะเอาที่3ให้ได้ครับ
เจอใครก็ต้องตบหมดนะครับตรงนี้ตัวของฝั่งเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ต้องยิงทั้งหมดครับแล้วก็ทางด้านดีบูอุ้ยแต่แพทริกเอาชัวร์ตรงนี้ก่อนไงบางทางด้านไอวอลไว้ครับแล้วก็ไปยิงกลางสเปรย์มาด้วยแต่ว่าไม่พ้นเลยครับเลือดเหลือนิดเดียว
ตกใจ
แล้วจอร์ดี้ไปเก็บดีมบูมาจอจูยิงทางด้านตัวของเดสคายมาครับ
โอ้โหแล้วไหลต่อแบบไวมากเคลียร์โซนบนให้หมด
ครับ
โอ้ยจังครับไปยิงมาได้ครับตัวมาอีกหนึ่งคนด้วยแล้วเอาลาดช็อตด้วยพีพีเทสครับ
แคปเปอร์ถ้าเสียตรงนี้ยังได้อยู่ครับคือเสียตรงนี้จริงไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันจะเสียเวลาไปดึงกลับมาแค่นั้นเอง
ยังดีที่ได้แค่ชุบไงถ้าเกิดแบบดึงโดดร่มอันนี้หนักเลย
แล้วทางด้านตัวยูยูไปเก็บจอจูกมาครับในขณะเดียวกัน FW กับดีมบูกลายเป็นทีมที่ต้องดึงคนให้กลับมาเป็นพลล่มครับ
โอ้โห 4ทีมอยู่ตรงนี้ แล้วด้านล่างดูครับ แบงกี้กับเนมฮอตเหรอวัดกันครับแบบนี้
ไม่ไหวครับตัวเนมฮอตเจอทางด้านแบงกี้ปิดไปตรงนี้ JDSL ยังหาชุบไม่ได้นะกลายเป็นทีมที่น่าจะลำบากที่สุดในสถานการณ์ช่วงต้นครับมาเล่นกันเยอะจังเลยอ่ะบริเวณพื้นที่ตรงนี้
โซนฟ้าพี่ไบ
ครับ
คนก็เลยอยากจะลงมาแลกแล้วก็เอาไอเทมดีๆไป
แถมเป็นโซนฟ้าที่ไม่มีบุรีรัมย์ด้วย
โอ้โห
สำหรับสโนว์ฟอล
บิ๊กบอสรอรอบถัดไป
ครับ
แล้วมาแล้ว
เห็นแบบตรงๆเลยแต่ว่ามุมมันไกลเกินไปครับนิโรโร่ปืนยังไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ
แล้วไปแล้วหาตัวเพิ่ม มีเช็คไหมเหมือนจะไม่เช็คท้ายเมืองเลย โอ้ระแวงอยู่ครับจัดระวังจะโดนซ้อนจากดีมูเอา
อันนี้ไม่ได้อวยนะตัวของจัดถือว่าพยายามแก้ต้นเกมได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะจบ 12-11 บ่อยอันนี้ก็คือประทะต้นเกมก็ดูเหมือนจะละเอียดมากขึ้นแล้วนะครับถือว่าชื่นชมแล้วกัน
ใช่ใช่ โหแล้ว CGGG เร่งแล้ว
เพราะเป็นทีมโปรดผมไงเดี๋ยวหลายคนหาว่าอวย
นี่ เอาแล้วแล้วไปดีมูไม่ตีด้วยเสียต้นเกมเหรอ
คิวเก็บบุญเจไปได้ครับเวก้าก็ยังอยู่
เป็นการไล่ตีตามเมืองแทนแล้วเนี่ยเริ่มมาปราบปลายนะ โอ้แล้วกดดันแบบต่อเนื่องด้วย
อยากขยับอันดับตารางคะแนนเพิ่มขึ้นครับตัวของจัส
หรือเปล่าเห็นครับดึงแล้ว AA ส่งมาอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันอันดับ3มันคงเอาไว้ก่อนครับลาแต้มเช็ค
อุ้ยเอวิด้าโดนดูไบยิงครับ
เราหาตัวเลยครับโหดูเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดแล้วนะค่อยๆนะ
อึดอัด คือวิ่งอ่ะวิ่งยิงกันก็จริงแต่ว่าไม่ได้ยิงกันหมดตี้อ่ะ
มีกัก
จะมีอีกคอใส่นิโรโร่ไปได้ครึ่งหลอดครับ
หาตัวกันอยู่
ก็ไม่กล้าไปสุดเหมือนกัน
อุ้ย
ตัวของจัมเพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวด้วยครับก็ไม่กล้าไปสุดในขณะเดียวกันเต็มเอาไปแล้ว3
เห็นแล้วอึดอัดมากเลย
elim ถือว่าเปิดมาได้ดีแล้ว elim ที่4กำลังจะถูกนับด้วยครับเพราะว่าใกล้ๆมีทางด้านตัวของคานอสอยู่แพทริก2 จิต 2ใจสแนปมามีคนเช็คให้ครับก็เลยกลายไปว่าไม่โดนยิงตลบหลังมาตรงนี้ครับกลางไอวอลไว้ทำได้แค่ยื้อเท่านั้นทางด้านคานอสตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปแล้วครับเหลือแค่เก็บเพิ่มมาเป็น4 elim กับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะ
โอ้โหแล้วยื้อเลย
อุ้ยแต่ว่าปักได้คือการสเปรย์มาแล้วปักเข็มได้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการยื้อในรอบที่2เท่านั้น BBTS จบอันดับ11ไปครับ
กลางในเวทีดื้อตัวเองไปแล้วเสียงปืนมันดังมีจัดที่กำลังยิงอยู่ด้วย
12ใครจบไปอ่ะ
12 GSL
เจดีแดวนะลำบากที่สุดครับเราขึ้นไปที่ครั้ง เอ้ยแล้วจังหวะหล่นนี่แหละเกาะเด้งเลยพยายามจะขึ้นไปที่บริเวณเรือลอยฟ้าตรงนั้นครับแล้วกลายว่าธนาเต็มเสียไป2จัดอะคาเดมี่กำลังจะยัดเยียดให้กับธนาเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์อีกหนึ่งทีมหรือเปล่าแต่ว่ายัง
อ้า ว
save ขึ้นมาแล้วก็ชุบกันขึ้นมาได้ครับยังกลับมา4คนครับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้แลกแท็กออราวขยับจากตรงกลางขึ้นมาเอาแต้ม
แล้วเต็มเจอแท็กออลาวจริงๆอะมาดูเลยครับใครจบก็จบเลยถ้าเกิดจบตรงนี้นะ
ถ้าจากที่ผมคิดคะแนนลวกๆเทมอาจจะอยู่ที่ 4 AA อยู่ที่3ซึ่งถ้า
ครับ
AA ปิดเทมการันตีที่3
แต่ถ้าเต็มปิด AA
ก็ไปวัดกันตอนวัดคะแนนเลย
ไปวัดคะแนนกันช่วงท้ายแต่ว่าเต็มจังหวะจะขึ้นไปเรือเหาะนี่ไปพลาดโดนจัดคาเดมี่ยิงมานิดหนึ่งแต่ว่าแท็กออราวครับกดดันหรือเปล่า ยังยิงใส่รีเพย์ได้อยู่หัวซุกหัวซุนเกาะเด้งครับแต่ว่ายังหลบมาได้มีจามิอีที่ยิงมาในระยะไกลเลยเอาจริงๆในเรื่องความพร้อมเนี่ยทั้งสองทีมพอๆกันนะแต่ว่าข้างหลังแท็กออราวยังมีจัดคาเดมี่รอเป็นตัวแปรสำคัญอยู่นะครับ มันโล่งไปหน่อยครับพื้นที่ของเต็มตรงนั้นก็เลยทางด้านตัวแท็กออราวได้เคาะบ่อยๆนะครับ
โอ้ยระทึกมากแล้วจะตีเหรอเอ้ย
ไม่ไหวมั้งแคปเปอร์ หินตรงนี้นี่สำคัญนะ
ใช่อ๋อแล้วเอขับรถอ้อมแล้วนะครับ
ออกครับแคปเปอร์
คิดถู กแล้ว
เขาไม่ได้เห็นเหมือนเรานะอุ้ยแต่ว่าโฟกี้
ใช่
อ้อมมาปิดครับอ้อมมาปิดแล้วรีเพย์ที่ลังท้ายอยู่เจ็บแต่จังหวะนั้นก็สำคัญเหมือนกันที่ดวลกันอยู่2คนตรงนี้ถ้าเกิด trade ได้ครับแต่เป็นด้านจามี่ที่ trade มาแล้วกำลังชูโฟกี้กลับขึ้นมาเต็มตามเข้ามาซ้อนไวแค่ไหนครับไวเท่าใจเธอหรือเปล่าแต่ตามเข้ามาปิดทางด้านตัวแคปเปอร์ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ตรงนี้กำลังเสียเปรียบเสียรีเพย์ไปด้วยจะเป็นตั้งแต่ออราวที่จะคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปในการปิดเต็มตรงนี้ตรงๆไหมครับ เห็นคนด้วยครับตรงนั้นก็คือหนึ่งคนที่ทิ้งไว้อยู่
อุ้ยเทมยังไปต่อและขับรถล่าแล้วครับ คำนวณมาดีแล้วครับสำหรับคะแนนนี่คิดว่าน่าจะรู้เลยว่าเทมตามหลังตัวเองอยู่เลยต้องปิดให้ได้
แล้วตรงนี้เช็คละเอียดด้วยครับเต็มเหลือกันอยู่2คนแล้วไม่ได้มีพื้นที่ที่จะเรียกอะไรกลับมาแต่ขับเลยนะ สำหรับจัมป์คนเดียวแล้วโฟกี้แต่ก็ถือว่าเป็นการซ้อนมาแล้วเต็มถ้าเกิดจบตรงนี้นี่ตั๋วใบที่3อาจจะไปอยู่ในฝีมือของเหล่า
เห็นแล้ว
3A เลยครับ
โอ้แล้วเห็นหรือเปล่า
เห็นเพราะมีหอยสังตามมาและแพทริกจริงๆก็ไม่เหลืออะไรแล้วด้วยครับอุตส่าห์ไปไล่เก็บอีลิมมาในช่วงต้นแล้วเต็มจบ9ไปเลยครับไม่รู้ว่าตัดสินแล้วหรือเปล่าจะต้องมารอลุ้นว่าแต่อเราจะทำได้ดีแค่ไหนครับทางด้านดิวไปเก็บทางด้านตัวแบงกี้มาหายไปจับปะทะกับ CGGG อีก1บอสแมปออนไฟอ้อมมาดวลกับทางด้านตัวบาลอสยิงใส่บาลอสบาลอสหายไปยูยูฮาคุโชก็ไม่ไหวเหมือนกันครับเจอทางด้านคอคิวตามเข้ามายิงเข้ามาปิดไปตรงนี้แล้วเป็นทางด้านดีบูที่จบ8ไปก่อนทางด้านจันทคาเดมี่น่าจะตามไปเหมือนกันนิโรโลไม่ไหวก่อแตกโดนยิงมาล่วงแล้วกำลังจะปิดชีพเข้าไปตรงนี้ครับจบ7กับจันทคาเดมี่
โอ้โห5 elim เข้าไปแล้วเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย AA ครับต้องดูว่าจะสามารถแซง CG ขึ้นที่2ไหมเราต้องมาดูกันอีกครับเพราะว่าคะแนนเองเนี่ยเราเนี่ยยังมองไม่เห็น
ครับ
ขนาดนั้นก็ต้องไปลุ้นกันต่อครับ
ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับโดดสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
นั่นเลย อาจจะเป็น EXP หรือเปล่า ยังอยู่นะ
แต่ต้อง top form มากๆเสียดายเต็มจริงๆเต็มใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ
ใช่
กลายไปว่าจังหวะนั้นเลยจังหวะโดดขึ้นเรือเหาะ แล้วโดนจัดยิงในจังหวะที่มันโดดไปแล้วมันชนด้วยคือขึ้นไม่ได้
เสียดายไงมันติดเดียว
ถ้าเกิดขึ้นได้ตรงนั้นจะกลายเป็นเขาที่ได้ยิงจัดฟรีๆนะเขากะจะแบ่งเป็น2-2ล่างบนแต่ไอ้2คนนี้มันโดดขึ้นไปก่อนมันโดนยิง
ใช่ โอ้โห ช่วยไม่ได้อะพี่ไบร์ทโอ้โหมันโดนโซนมายับขนาดนั้น
ความละเอียดตัวเอง ความละเอียดตัวเองถ้าเกิดแบบตั้งนิดนึงก็น่าจะได้แล้วครับ
ก้าวเดียวเท่านั้นครับแล้ววงมาซ้ายล่างด้วย ซึ่งก็มี EXP ที่รอขอบวงครับรับทุกทีม
ครับ
CG กำลังจะเจอ EXP ด้วยครับโดนโซนมา CG อยากจะกลับถิ่นตัวเอง แล้วตัดได้ไหม EXP เจอเปล่าครับอันตีหน่อย เหลือ6ทีมนี่แค่วง2ที่ไปหายไปครึ่งหนึ่ง ไวจริงๆ
ครับ
ARM ครับเจอจุดอยู่ตรงปั๊มน้ำมันด้านล่าง หาตัวอยู่โอ้โหแล้ว JDSL ยังอยู่ด้วยนะขออภัยด้วยครับไปทำให้เขาจบก่อนซะแล้วหาตัวกันอยู่ ต้องไล่แล้วนะ2ทีมนี้ไม่มีอะไรจะเสียนะครับเอาอันดับที่ดีที่สุดกลับบ้านไป หาตัวอยู่ CG แล้วมี AA ครับโอ้โหศึก3ด้าน ทีมใหญ่ทั้งหมด
เห็นรถ นี่เอาไปก่อน1เม็ด เอาไปก่อน1เม็ดแต่วันมอโดนสวนมา2เม็ดแล้วก็สะบัดมาวันมอโดนสวนเม็ดที่3และเม็ดที่4มาไหมกับเลือดเหลือ13มาจริงแต่ว่าก่อแตกไปตรงนี้วันมอกำลังจะล่วงแล้วครับทางด้าน CGGG โอ้โหเสียไป1คนครับไปเปิดยิงรถเขาก่อนแต่ว่าโดนสวนมาตรงนี้เต็มหน้าเลยครับ
แหมพูดได้ยากมากกับเกมที่เริ่มจะอึดอัดอีกครั้งหนึ่งนะพี่ไบร์ท
ครับ
ถึงแม้
วันมอโดนยิงด้วยครับไปเจอคาราเมลเก็บมา โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าวันมอฟื้นไม่จริงแหละครับตรงนี้เพื่อนไม่จริงลิงไม่ชังครับหายไปแล้ว2คนเหลือปีเตอร์กับออนไฟเหลือปีเตอร์กับออนไฟและ
เอา
EXP กำลัง coming ครับเข้ามาเก็บทางด้านตัวคอคิวไปได้แล้วเหลือแค่คนเดียวกับทางด้านตัวออนไฟตรงนี้ไม่ไหวครับ TCGG กำลังจะจบตรงนี้ไปเลยครับเอาดาบฟันไปที่ไปแต่ว่ายังไม่
ไม่ ล่ะ
eliminate
ยัง CG ยังเหลืออีกหนึ่งคนครับโอ้โหแล้วมาล่างทองตอนท้ายด้วยสำหรับ EXP
ครับเก็บมาแล้ว7 elim นะแต่ไม่รู้ว่า elim เนี่ยมันจะเหลือพอให้เขาเก็บคะแนนได้มากน้อยแค่ไหนครับปีเตอร์ต้องหัวสู้หัวซุนก่อนครับ
เอาแล้วดิวแบบถือสไนอดใจไม่ไหวขึ้นไปเล่นด้านหน้าแทนแล้วจะมีลุ้นได้ไหมครับถือว่ายังมาอยู่นะสำหรับ EXP ขอสักบูย่าหนึ่ง
ครับ
ฉลองซะหน่อยเผื่อได้ลุ้นครับ โอ้แล้วชุบอย่างนี้แล้ววง2ด้วย ยา5กล่องอ่ะวัดใจเลยครับ
ไหวแหละผมว่าไหวแล้วก็รอบๆไม่น่าจะมีใครด้วยเพราะว่าเขาตีกันไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้น
ส่วน AA ก็เข้าวงมาจากฝั่งซ้ายด้วยตอนนี้เท่ากับว่าวงซ้ายที่ป่าแดงอ่ะพี่ไบร์ท
ครับ
โล่งมากมีแค่ EXP กับ AA ที่จะต้องมาวัดกัน แบบมาแล้วเหลือ6 ทีม
ใช่
เร็วมาก
21 คิว21 คนถ้าเกิดตัดทางด้านตัว EXP ไปก็เหลือประมาณ17ประมาณนี้เนาะ
โอ้โหแล้วกลายว่ามันความเงียบเหงาในช่วงระหว่างกลางเกมมันกำลังจะมา
ระหว่าง transition ระหว่างเปลี่ยนไปสู่อีกจังหวะหนึ่งครับ
โอ้ยแล้ว CG ชุบได้เลยครับ3คนจะไปลงไหนอันนี้ลุ้นจริง
เลือกเอาอะ แต่ไปตรงไหนครับแต่คิดว่าน่าจะไปใน จุดไกลสุดตรงนั้นครับก่อนที่จะเดินมาเข้าวงก็ถือว่าเลือกจุดลงดีนะ
ดีอยู่โอ้โห
ดูครับดูภาพการจับภาพของเรานี่ไหลยาวเลยเป็นไงให้ดูไล่กันมาตั้งแต่บริเวณเสาแล้วครับ มาจนถึงเมืองตรงนี้แต่ออรากำลังขยับเข้ามาแถวๆบริเวณฟิวชั่นครับ
ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับตีกินพื้นที่สวยมากนะเหลือแค่ว่าถ้าไปพลาดให้กับทางคาริสมาก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่น่านะคิดว่าณตอนนี้น่าจะเหลือแคนดิเดตแค่แท็กออรากับ EXP อะไรครับ เราตรงนี้ตัด CGGG ก่อนเห็นข้อเท้าแต่ว่ายิงไม่โดนครับคาราเมลก็เป็น play ที่คาราเมลขยับมาเล่นทางหน้าตัว sniper เพิ่มเติมเช่นเดียวกับทางหน้าทูแพ็คเหมือนกันนะครับเก็บทางหน้าตัวออนไฟหายไป CGGG กลับมายากครับ
กลับมายากถ้าปิด CG ได้นี่ โอ้ CG ก็จะโดน AA แซงขึ้นที่2ไหม
นี่ไงทางด้านคอสคิวโดนกดมาตึงเครียดแล้วครับตอนนี้9 elim แล้ว
โอ้โห
จาก EXP
ต้องการเท่าไหร่นะ20กว่าแต้ม
ไม่รู้ว่าต้องการกี่แต้ม
ยังได้ลุ้นหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้เห็นคะแนนนะท่านผู้ชม
ใช่แล้วถ้าเกิด
คือ
EXP ไม่ไปพลาดในโดดนั้นนะ
ต้องลุ้นแล้วผมว่ายังมีแววไหม
ไม่เป็นไรอดีตคือสิ่งที่มันผ่านไปครับโฟกัสปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำโดดนี้ให้ดีที่สุด Melody Plus กำลังจะโดนธนาเวก้าเก็บคะแนนไปเฮ้ยยังเหลือเวก้านะเอาจริงยังเหลือเวก้านะแต่เวก้านี่ไม่รู้ elim เท่าไหร่แถมจะเจอธนาตัวคาริสมาขย่มอยู่ด้วยครับยิงใส่เข้าไปตรงนี้แล้วจะตามเข้าไปเคลียร์ต่อฮันเตอร์ก็เลือดไม่เยอะในขณะเดียวกันคิวคิวก็เลือดไม่เยอะครับตัวออกมาล้อเขามาเก็บได้เจ้าสอนเทตัวของนายบัคไปนายบัคโดนยิงมาเมโลดี้ตามมายิงตรงนี้โซนไปด้วยระเบิดครับเจ้าสอนไม่น่าจะรอดแล้วเก็บทางด้าน elim คิวคิวไปก่อน ฝืนอยู่ในบริเวณบ้านครับบาลอสมันก้มก็ก้มไม่ได้มุดก็มุดไม่ได้ออกมาก่อนครับเดี๋ยววงก็บีบแล้ว
เริ่มมา
โอ้ยแต่ว่าเจ้าสอบไปเก็บทางด้านบาลอสได้ครับแล้วกลายไปว่าเหลือแค่เมโลดี้พาสกับทางด้านตัวท็อฟฟี่ที่อยู่ไกลๆเจ้าสอนเจ็บมากๆขอกลางให้วอลตรงนี้ล้อมไว้เพื่อพันยาก่อนแต่มีคนลงมาท้ามาทายปิดทางด้านเมโลดี้ไปได้กลายไปเวก้าน่าจะรอดแล้วมี7 elim ด้วยครับ
โอ้ยแล้วเดือดเลยจะตีกลางวง
ตัดมาต่อที่ Attack All Round ดวลกันอยู่กับทางด้านตัว JDSL ครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะโดนเบรกไหมแต่ถ้าไปต่อได้เรื่อยๆนี่มีโอกาส secure ตั๋วเหมือนกัน Attack All Round ตามมายิงทางด้านฝั่งตัว JDSL ได้ครับยิงเก็บตรงนี้มากดไปโฟกี้เพิ่มมาเป็น5 elim ครับ
มาแรงมากครับให้เหลี่ยมที่ไปได้เทมมาด้วย
คำว่า secure เนี่ยมันคือ security นะมันก็คือการการันตีนะครับว่าแบบคุณจะได้อันดับที่เท่าไหร่หรือว่าได้ตั๋วใบที่เท่าไหร่นะ
สุดยอดมาก ผ่านมายิงอยู่ EXP อยู่ด้านหลังด้วยจะผ่านช็อตนั้นได้หรือเปล่าครับ น่าสนใจจริงๆกับทีมที่กำลังลุ้นขึ้นที่3
เป็น EXP ที่ขยับตามมาหอยสังแจ้งเพื่อนแล้วครับ ว่าข้างหลังมีเพื่อนข้างหลังมี รีบปิดข้างหน้าให้เร็ว ว่าจะโดนบีบนะเนี่ยไปไปมามาถ้ายื้ออยู่นะ
หรืออยู่คาริสมาจะแจมได้แล้วเนี่ย
แล้วถ้าหลังแตกก็เอาเรื่องนะครับหอยสังหลังแตกครับ EXP จัดให้หายไปหนึ่ง
เหมาไหมเหมาแมป
เอาละสิ
สุดท้ายสะทึกมาแล้ว
ระทึกอีกครั้ง
ระทึกอีกครั้ง
ทัวร์นี้คือทัวร์ระทึกเลย
สะเทือนขึ้นมา
แล้วทางด้านดิวเห็นหัว แอแท็กออลาวด้วยนั่นน่ะแล้วยิงใส่เข้ามาขอไอวอลอยู่ปิดมาตรงนี้ทางด้านเคโรโรไปปิดทางด้านตัววันแมนมาจะได้คะแนนจากตัว JDL เพิ่มด้วยครับ EXP เป็นทางด้านตัวเคโรโรที่ไปเก็บตัววันแมนมาตรงนี้แล้วท็อปฟีดเก็บทางด้านตัวฮันเตอร์ไปเจ้าสอนยังอยู่ไปเก็บทางด้านท็อปฟีดมาคาริมาจบ6ไปแล้วคะแนน elim โดนขโมยไปเรื่อยๆครับสำหรับ EXP เวก้าจบทางด้านตัวอันดับ5ไปดิวไล่ยิงอยู่ไล่ยิงอยู่ข้างในคือ JDSL นะครับแท็กออราวอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหลือ4ทีมแล้วคือ EXP CGGG แท็กออราวแล้วก็ JDSL ตรงนี้แท็กออราวกำลังขยับไปเล่นกับ JDSL อยู่เคโลโลโดนมาดิวขยับอ้อมมาหาพื้นที่แต่ยังไงเคโลโลโดนปิดแน่นอนครับอยู่ที่ว่าดิวจะทำอะไรได้ทางด้านจามี่ล่วงลงไปหรือเปล่าเหลือแค่โฟกี้คนเดียวเหลือแค่โฟกี้คนเดียวแล้วทางด้านตัวสต็อปตามว่าปิดทางด้าน
โอ้
JDSL มา EXP มีโอกาสคว้า Booyah เยอะที่สุดในเกมนี้แต่ไม่รู้จะเพียงพอหรือเปล่าครับทางด้านโฟกี้ยื้ออยู่ยื้อแล้วยื้ออีกยื้อต่อยื้อซับยื้อซ้อนยื้อซ้อนเงื่อนแต่ว่าจบอันดับ3ไปครับ
อ้าว14ริมอย่างนี้อีกคนนึงล่ะ
ไม่รู้พอไหมก็น่าจะเต็มที่อยู่ที่15 elim
โอ้โหแล้ว
ประมาณนั้นแต่ว่า
นี่ ดึงเหรอ
ตัวของวันมอจริงๆตายวงเองได้นะ
เอาเลยจังหวะนี้ได้ลุ้น
หรือว่ายังไงดียิงเรียกด้วยไม่น่าตายวงละถ้าเป็นช็อตนี้ EXP บอกมาแล้วปีกซ้ายปีกขวาก็พร้อม
รอรับเพื่อนแล้วจ้า
ปีกไก่พร้อมหรือเปล่าเต้นใช่ไหมเต้นใช่ไหมผ่านพ้นไปตรงนี้ครับ EXP ส่งท้ายได้สำเร็จครับในโดดสุดท้ายเก็บมาคะแนนตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าจะดีพอที่จะไปลุ้นที่3หรือเปล่าเพราะแต่ออราวก็จบห่างจากเขาแค่อันดับเดียวครับ The S ครับ
ใช่
Expansion คารา